สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาถึงวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีนะคะในวันนี้ก็จะเป็นไพ่ ราชินีดาบนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุดไรเดอร์เวทสำนักพิมพ์ US Game แล้วก็เป็นชุดใจแอนนะคะหน้าตาราชินีดาบในชุดไรเดอร์เวทเนี่ยทุกคนก็จะคุ้นกันอยู่แล้วนะคะแต่เรามาพูดความหมายกันก่อนดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีได้ไพ่ราชินีดาบนี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราก็มาแยกประเด็นกันว่าระหว่างคนโสดกับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ ในคนโสดนะคะถ้าเกิดได้ไพ่ราชินีดาบเนี่ย โดยส่วนใหญ่ในหน้าไพ่เนี่ยเขาก็จะพูดถึงตรงที่ว่าคุณได้ตัดใจหรือยัง คุณลืมอดีตหรือยังคุณยังยึดติดอยู่หรือเปล่าในหน้าไพ่เนี่ยจะเน้นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดในคนโสดถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขปัญหารักเราอยากเริ่มต้นใหม่แล้วได้ไพ่ใบเนี้ย มันเป็นการบ่งบอกว่าเรายังยึดติดอดีตอยู่เราต้องปล่อยในบางคนบอกโอ๊ยเลิกไปนานแล้วแต่ทีนี้ให้ถามตัวเองดีๆก่อนว่าจิตใจยังนึกถึงอยู่ไหมเวลามีใครเข้ามาแล้วเราเอาไปเปรียบเทียบกับคนเก่าหรือเปล่าบางทีในบางคนรู้ว่าคนรักเก่าเนี่ยมีข้อเสียซึ่งแบบไม่ดีแต่เราก็ยังรักเขาอยู่มันก็ยังทำให้แบบมีหวนหาอะไรอาวรณ์กันแล้วก็อาจจะยังนึกอยู่ว่าอยากจะให้เขากลับมาถ้ากลับมาเราจะปรับตัวกันอย่างไรบางคนก็ยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มันก็จะทำให้เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ไพ่ใบนี้โดยส่วนใหญ่จะแนะนำว่า คุณต้องตัดให้ขาดนะ เริ่มต้นใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจคนเก่าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ในบางคนบอกลืมจริงๆลืมแบบไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ได้สนใจจริงๆ ถ้าไม่ได้สนใจจริงๆลืมไปหมดแล้วการได้ไพ่ราชินีดาบนั้นก็หมายถึงว่าณช่วงเวลาเนี้ยเราต้องทำตัวอย่าเย็นชาเกินไปในบางคนจะมีลักษณะ character ในลักษณะของการปิดกั้นตัวเองกับคนใหม่ๆหรือเพื่อนใหม่ๆคือเรียกง่ายจะมีกำแพงกั้นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเราอาจจะทำเฉยๆหรืออาจจะไม่ชอบเข้ากิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราอาจจะต้องแบบเริ่มเปลี่ยนตัวเองนิดนึงตรงที่ว่าเราอาจจะต้องแบบเข้ากิจกรรมเพิ่มขึ้นรู้จักคนเพื่อนรู้จักคนใหม่ๆจริงๆหน้าไพ่ใบนี้มันจะใช้สื่อสารในลักษณะตรงที่ว่าคุณต้องเปิดใจลองดูคนใหม่ๆลองคุยกับคนใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าในการยึดติดอีกประเด็นหนึ่งที่ไพ่ราชินีดาบจะบอกก็คือว่า ถ้าเกิดอดีตที่เราเคยตั้งไว้ว่าสเปคเป็นแบบใดเนี่ยเราอาจจะต้องแบบลองดูลองคุยกับคนใหม่ๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องคุยในแบบที่เราชอบเป็นเพราะว่าบางทีคุยในแบบที่เราชอบเราก็อาจจะพบได้ว่าแบบเราก็จะประสบปัญหาเดิมๆนะคะไพ่ราชินีดาบเป็นการบ่งบอกว่าลองไปในทิศทางใหม่ลองเปิดใจคุยกับคนกลุ่มใหม่ๆคนสายอาชีพใหม่ๆคนที่เราบางทีเราไม่เคยคุยลองคุยดูก่อนไม่ได้อะไรเลยเราก็ได้เพื่อนแต่โดยส่วนใหญ่นะคะมันก็จะเป็นในกรณีตรงที่แบบว่า บางทีก็เป็นคนที่เราไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ สำหรับ คนโสดจบไปแล้วเราก็มาคุยกันสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วถ้าเรามีปัญหากันอยู่นะคะแล้วได้ไพ่ราชินีดาบประเด็นแรกเลยนะคะเราต้องโละทิฐิมานะของเราออกโละทิ้งไปเลยนะคะลดก็ได้โละก็ได้อะไรประมาณนี้คือเอามันออกไปก่อนเป็นเพราะว่าไพ่ราชินีดาบเนี่ยเป็นคนตรงที่เขาเรียกว่ายึดติดถ้าเราโกรธเราฝังใจในเรื่องอะไรแล้วเนี่ย บางทีเราจะลืมตรงนั้นยาก มันก็จะทำให้การไปง้อหรือการแก้ไขปัญหาเนี่ย มันจะยากนะคะคือราชินีดาบเนี่ยเคยเจอเหมือนกันว่า คือบางทีปากบอกว่าแบบไม่ใส่ใจแล้วเงี้ยแต่แบบกิริยาหรือหน้าตายังแสดงออกอยู่ว่าแบบโกรธหรือแบบไม่พอใจอะไรประมาณนี้ดังนั้นนะคะเวลาได้ไพ่ราชินีดาบแล้วเราจะไปง้อแฟนเนี่ยเราต้องแบบ ทำใจร่มๆเลยแล้วก็แบบ อย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอะไรทั้งสิ้นตั้งหน้าตั้งตาลุยว่าเราจะจีบเขาแล้วเรานั่นนี่โน่นแล้วนะคะเราต้องแบบ โยนต่างๆทิ้งไปโยนทิฐิมานะสมมุติว่าเราอยากจะคืนดีไม่ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิดเนี่ยถ้าเราจะต้องการสานความสัมพันธ์นี้ให้มันต่อไปปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องยอมโยนทิฐิเราลงทิ้งไปบ้างนะคะถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะเคยพูดอะไรแย่ๆเป็นการดูถูกเราเราอาจจะต้องแบบ ลดทิฐิตรงนี้ลงไปบ้างเมื่อคืนดีกันแล้วเมื่อเขาใจะเย็นลงแล้วเราถึงค่อยมาพูดว่าแบบเรื่องตรงนี้เราไม่ชอบนะคะแล้วราชินีดาบเป็นได้อีกแบบหนึ่งถ้าไม่ใช่คนที่แบบเย็นชาไปเลยนะคะก็หมายถึงขี้บ่นนะคะเคยเจอว่าแบบว่าตอนแรกๆดูเหมือนน่ารักเรียบร้อยไปมาขี้บ่นขี้บ่นนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยในคนที่เป็นไพ่ราชินีดาบเนี่ยก็ในช่วงระยะเวลาที่จะไปง้อก็คือหรือเราจะคืนดีกันนะคะก็อย่าบ่นเยอะอะไรมองข้ามปล่อยผ่านได้บ้างอะไรปล่อยวางได้บ้างก็ต้องปล่อยวางนะคะไพ่ราชินีดาบเนี่ยมันใช้ในลักษณะตรงที่แบบให้เรามองในมุมอื่นของแฟนเราก็แล้วกันคือเราอย่าไปโฟกัสตรงที่ว่าเขามีข้อเสียอะไรอย่างไรบ้างที่เราทำให้เราทะเลาะกันให้ไปมองว่าเขามีข้อดีอะไรบ้าง เหมือนอย่างในลูกค้าพี่อย่างเงี้ย แฟนนิสัยอะไร ไม่ดีทั้งนั้นเลย อยู่ด้วยแล้วปวดหัวเขาบอกว่าอยู่ด้วยแล้ว toxic แต่ว่าเขาก็มีข้อดีประการหนึ่งนะคะคือเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในเรื่องความสัมพันธ์คือเรียกง่ายๆว่าจะไม่มีผู้หญิงอื่นเลย คือดังนั้นข้อดีข้อนี้มันก็เลยทำให้ ลูกค้าคนนี้ยังมีความรู้สึกว่าทนอยู่ต่อไปได้ในเรื่องการคบกันในเรื่องอื่นเขาบอกว่าแย่หมด แย่หมดในเรื่องอะไรเขาบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกไม่ช่วยเหลืองานบ้านนู่นนี่นั่น บางทีการเงินก็ยังมีแบบมาขอยืมมาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือรับผิดชอบเรื่องอื่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ยังยืนยัน point ตรงที่ว่าสามีเราหรือแฟนเราเนี่ย ข้อดีที่ผู้ชายอื่นไม่มีก็คือว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์นะคะดังนั้นราชินีดาบก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือหมายถึงว่าเราต้องไปโฟกัสตรงจุดอื่นว่าแฟนเรามีจุดอื่นที่ดีไหมมันก็จะทำให้การคบหากันหรือการใช้ชีวิตคู่กันก็เป็นต่อไปได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่ราชินีดาบนะคะถ้าน้องๆท่านใดนะคะชอบคลิปในการให้ความหมายไพ่ให้ความรู้ไพ่แบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ